สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพลงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากินอะไรเอ่ย แช่มาการองนะคะ เป็นมินิมาการองนะคะ กระปุกละ 35 บาทนะคะ มี 13 ชิ้นนะคะ ซื้อมา 3 กระปุกนะคะ แต่ว่ากระปุกหนึ่งเราทานหมดไปแล้วนะคะ เรากินหมดไปแล้ว ว้าย โดนกล้องอ่ะ เออ ไม่เป็นไร ขอโทษด้วยนะคะ มี 3 กระปุกนะคะ แต่ว่าเราทานไปแล้ว 1 กระปุกนะคะ มีกระปุกละ 35 บาทนะคะ เราซื้อมาที่โลตัส เป็นมินิมาการองนะคะ กระปุกละ 35 บาท มี 13 ชิ้น แต่บางกระปุกอะค่ะ สองกระปุกเนี้ยค่ะ จะมีแต่ละอันไม่เท่ากันนะคะ แต่ละชิ้นนะคะ เพราะว่าเราบางกระปุกเราก็ชิมแล้วหนึ่งชิ้น ชิมรสไหนดีอะ ชิมรสส้มดีไหม ส้มยังไม่ได้กิน เขาทำมาเบี้ยว นี่ค่ะ ส้ม ชิมเลยนะ ส้มเปรี้ยวมาก ก็อร่อย กล่องต่อไป น่าจะเป็นรสราสเบอร์รี่ อุ้ย ราสเบอร์รี่ละลาย โอ้ ไม่นะ ดูดิ เขาทำมาเบี้ยวอะ แล้วไส้เขาเยอะมากเลยนะ ดูสิ ปิ้นเลยอะ ข้างนี้ไม่มี ก็เมื่อวานนะคะ ไปสวนน้ำที่สุพรรณมา แล้วก็ไปแวะโลตัสที่สิงห์บุรีมานะคะ แล้วก็ไปเจอมาการองนะคะ ก็เลยซื้อมา นี่น่าจะเป็นรสราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ก็อร่อยค่ะ ใช่หรือเปล่า เหมือนสายไหมยังไงไม่รู้อะ เหมือนสายไหมเลยอะ ไม่เหมือนราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่จะเปรี้ยวนะ แต่อันนี้ออกหวานๆ สายไหม สายไหม โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ อย่ากดดิสไลค์นะ